ยัคเคภันเตสังโฆ
ยัคเคภันเตสังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
ยังภันเต
ภันเต
เอตัง
เอตัง
ปฏิปยุคัง
ปฏิปยุคัง
วัสสิกะสาธุกานิ ขอพระสงฆ์จงรับทราบว่า
ขอพระสงฆ์จงรับทราบว่า
ข้า เจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งเทียนพรรษา
เทียนพรรษา
และผ้าอาบน้ำฝน
และผ้าอาบน้ำฝน
พร้อมกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ไว้ณพระอุโบสถนี้
ไว้ณอุโบสถนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดพรรษา
เป็นพุทธบูชาตลอดพรรษา
ขออานิสงส์แห่งการถวายเทียนพรรษานี้
ขออานิสงส์ถวายเทียนพรรษาแห่งพรรษานี้
เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดพรรษานี้
เป็นพุทธบูชาตลอดพรรษานี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นไปเพื่อประโยชน์
เป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
บิดามารดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเท
ตลอดิกาลนานเทอญ
น
สา ธุกุศลผลบุญใดก็ตามที่เธอได้ถวายเทียนจำนำพรรษาในวันนี้จงมีความสุขความเจริญณบัดนี้เถิด
กราบพระพร้อมกัน